ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดฟรีนะครับเป็นโค้ดที่ใช้ได้กันทั้งเซิร์ฟเลยนะครับก็ใช้ได้หนึ่งคนต่อหนึ่งไอหนึ่งหนึ่งอ่าไม่ใช่ดิหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งนะครับผมก็คือเป็นโค้ดฟรีนะครับก็สายฟรีไม่ควรจะพลาดเลยนะครับอย่าลืมนะครับดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมก่อนที่เราจะไปอ่าแจกโค้ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมกันนิดนึงนะครับผมโอเคนะกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมห่วงยางเหมือนเดิมนะห่วงยางผมพูดมาบ่อยแล้วแต่เราจะไม่พูดอีกนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับออกทะเลเปย์หมดใจนะครับกิจกรรมนี้ก็เดี๋ยววันที่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเขาจะเข้ามานะครับให้เราล็อกอินแล้วก็นี่ครับให้เราล็อกอินได้แล้วก็ได้รับเลยนะครับอันนี้เขาให้เปิดเขาเปิดให้โหวตใน Facebook นะครับเขาเปิดโหวตไปแล้วนะครับแต่ดูเหมือนจะได้บัตรเปลี่ยนชื่อนะทุกคนอันนี้นะแล้วก็นี้นะครับผมอันนี้นี่ครับเสิร์ฟความหวานนะครับกวาดโทเค็นนะครับโอเคเราเดี๋ยวเรารับอันนี้ไปก่อนปุ๊บโอเครับไปแล้วนะรับแล้วนะครับแล้วอันนี้เอาไปใช้ตรงไหนนะครับทุกคนเรารับแล้วนะครับแล้วเราเอาไปใช้ตรงไหนเรามาใช้ตรงนี้ครับเรามาใช้ตรงนี้นะเดี๋ยวทำไมกดไม่โดนวะนี่นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรากดที่ประกาศนะครับผมกดผิดอันนะครับทุกคนเราก็เลื่อนมานะครับมากดคำที่ว่าคำว่า Party the Cream ครับ The Party Ice Cream Cafe นี่ครับตรงนี้เนี่ยครับแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับทุกคนกดเข้าไปเลยไรอ้าวอะไรเนี่ยทุกคนอะไรเนี่ยทำไมเข้าไม่ได้อ่าเข้าได้แล้วนี่ครับอะไรวะเนี่ยแบบฟอร์มโครงการ ฟรีไฟ ไม่ได้รับความตอบรับอะไรวะเขายังยังเข้าไม่ได้เหรอยังเข้าไม่ได้ตอนนี้เหรอหรือยังไงยังเข้าไม่ได้ลองเข้าใหม่ลองเข้าใหม่คือถ้าเข้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเอาง่ายๆคือยังเข้าไม่ได้ครับปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะนี่นะครับก็เราก็จะเข้ามาในนี้นะครับเพื่อไปกดแลกในนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวรอมันเข้าได้ทีตอนไหนไม่รู้นะเดี๋ยวโอเคตอนนี้ไม่ไม่เข้าแล้วนะครับผมแล้วก็กิจกรรมซองควงที่ผมจะแจกนะครับโค้ดซองควงนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ ดี แท็ก ผมแจกแน่นอนนะครับแต่ต้องรอเวลานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกกิจกรรมทีหลังนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะทุกคนโอเคนะครับก็สำหรับโค้ดซองควงนะครับผมก็ได้บอกมาหลายคลิปแล้วนะครับแต่สงสัยจะมีคนดูคลิปไม่จบนะครับก็เลยจะไม่รู้นะครับว่าผมแจกโค้ดซองควงกันตอนไหนนะครับโอเคนะแล้วก็กิจกรรมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแลกโค้ดกันเลยนะครับผมกดเข้าไปที่เดิมครับกิจกรรมนะครับแล้วกดเข้าไปที่ประกาศนะครับทุกคนเลื่อนลงมาคำที่ว่าแลกไอเทมโค้ดที่นี่นะครับปึ๊บกดเข้าไปครับอ่าคลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปโอเคนะครับเลื่อนมาถึงจุดนี้นะครับเขาก็จะมีมีให้เราล็อกอินนะครับตอนนี้เราสามารถล็อกอิน Google ได้แล้วนี่ครับผมโอเคนะครับเราของผมจะล็อกอิน Face นะครับเดี๋ยวเราจะล็อกอินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะเข้ามาอีกทีนึงนะครับเราจะตัดภาพไปตอนนั้นเลย โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ผมก็ได้ล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับผม โอเคนะครับ แล้วเราทำไงต่อครับ เราก็กดใส่เลยครับทุกคน อ่า โค้ด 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 โค้ดไปไหน สักครู่ครับ เดี๋ยวผมไปเอาโค้ดมาก่อน ผมลืมโค้ด โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ล็อกอินมาเป็นที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ได้โค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโค้ดมาใส่กันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะใส่โค้ดแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดแล้วนะ ใส่ตามผมไปเลยนะครับทุกคน โอเค ปึ๊บ อ่า โอเค กดวางนะครับ อ่า นี่นี่ครับ ใส่โค้ดตามนี้เลยนะครับ จี แอล แซด พี นะครับ ยู เอช ดับเบิลยู เอฟ นะครับผม สองแปด ที เอช นะครับ แล้วก็ คิว ดับเบิลยู วาย สอง นะครับทุกคน โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเราก็กดแลกไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดู อ่า ให้ทุกคนดูประมาณสักสิบวิก่อนนะครับ เพื่อจะได้จดกันไว้นะ เดี๋ยวจะทวนอีกรอบนึงนะครับ จี แอล แซด พี ยู เอช ดับเบิลยู เอฟ นะครับ สอง สาม ที เอช นะครับ แล้วก็ คิว ดับเบิลยู วาย สอง นะครับ โอเค งั้นผม ผมทวนครบรอบนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแลกเลยนะครับทุกคน เพื่อจะเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวผมแลกเลยนะ รหัสแลกของรางวัล โอเค ตกลงนะครับ ปึ๊บ อ่า โอเค แสดงความยินดีด้วยการจัดส่งไอเทม พร้อมแล้วนะครับผม นี่นะครับ โอเค เรากดแล้ว นี่นะครับ มันก็จะเขียนว่า อ่า เคลียร์โทสกันบล็อก นี่ครับผม คูณหนึ่ง น่าจะได้กล่องสุ่มปืนนะครับ กล่องสุ่ม skin ปืนนะทุกคน อ่า ได้กล่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไปเปิดดูนะครับว่ามันได้อะไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูในกล่องนะครับ ใน ในห้องแต่งตัวนะครับ ว่ามันได้อะไรนะครับทุกคน โอเคนะครับ เราจะกดที่กล่องนะครับ อ๋อ ได้ตัวนี้นะครับ ใครวะเนี่ย โดมินิก โอเค นี่นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ เหมือนจะ อ่า นี่นะครับ เป็นกล่องสุ่มนี่นะครับ โอ้ยไม่ ไม่มีถาวรเลยนี่หว่า มีสามวันทุกอันเลยทุกคน มีสามวันหมดเลยนะครับ ไม่มีถาวรนะครับ เหมือนจะไม่มีถาวรนะ เหมือนจะมีสามวันทุกอัน สามวันทุกอันเลยนะครับผม เราเปิดเลยแล้วกันนะ เยส ได้ตัวนี้พอดีเลยนะครับ ผมไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่ แล้วก็นี่นะครับ โค้ดซองควงนะครับ ผมจะแจกอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่แจกนะ แต่ว่าคือผมพูดไปท้ายคลิปตอนนั้นอ่ะ คือบางคนเขาดูไม่จบไง ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ดูคลิปของผมให้จบด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ผมแจกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะ เดี๋ยวเรากดเปิดเลย ได้ประมาณสิบวันนะครับทุกคน เป็นโค้ดโค้ดสิบวันอ้าวผมผมขายด้วยนะ อย่าลืมนะครับ ผมขายผมขายด้วยนะหกสิบบาทนะครับ ได้สองกล่องนะครับ ได้หกสิบบาทได้หนึ่งโค้ดนะครับ ในหนึ่งโค้ดมีสองกล่องนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะอืมนะตั้งแต่ผมแจกเฉยๆผมก็ยังแจกได้เลยครับ อ่านับอะไรจะขายไม่ได้นะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าว่าผมจะเกรียนหรือว่าผมจะโกงนะครับ ขนาดผมแจกเฉยๆผมยังแจกเลยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ